สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ายูเครนจะยังไม่ได้รับอนุญาตจากสหรัฐอเมริกาให้ใช้ขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส โจมตีดินแดนรัสเซียได้ แต่สหรัฐอเมริกาก็ได้มอบขีปนาวุธแบบ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ เจ เอส โอ ดับเบิลยู Joint Standoff Waypoint ให้กับยูเครนแทน ซึ่งโดยพิสัย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และในรุ่น เจ เอส โอ ดับเบิลยู เอ ที่มีหัวรบแบบคลัสเตอร์ และ เจ เอส โอ ดับเบิลยู ซี ที่มีหัวรบเจาะเกราะสำหรับโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็ก รวมถึงมันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบกและในทะเลแบบยิงแล้วลืม ทำให้ยูเครนสามารถโจมตีฐานบัญชาการที่ตั้งปืนใหญ่ระบบป้องกันภัยทางอากาศจากเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ได้อย่างปลอดภัยขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้ตอบสนองต่อการโจมตีจากระยะไกลของยูเครนที่พุ่งเป้าหมายไปที่คลังอาวุธ สนามบินทหาร และคลังน้ำมันในดินแดนรัสเซียได้ ในขณะที่รัสเซียโจมตีจากระยะไกลเข้าใส่สิ่งก่อสร้างพื้นฐานของพลเรือนอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ยูเครนได้เปิดปฏิบัติการโจมตีด้วยฝูงโดรนครั้งใหญ่ต่อ เจ็ด ภูมิภาคของรัสเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น สถานที่แรกที่สำคัญก็คือการโจมตีคลังอาวุธ Kotluban ในภูมิภาคโวโกกราดของรัสเซีย โดยระบุว่ามันคือคลังกระสุนปืนใหญ่และขีปนาวุธที่เพิ่งส่งมอบจากอิหร่านมาเก็บเอาไว้ที่นั่น แถลงการระบุครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราได้โจมตีคลังอาวุธที่ใช้ในการจัดเก็บและปรับปรุงระบบขีปนาวุธและปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซียใกล้หมู่บ้าน Kotluban ในภูมิภาคโวโกกราดตามข้อมูลของเราขีปนาวุธอิหร่านชุดหนึ่งมาถึงคลังอาวุธดังกล่าวก่อนการโจมตีแม้จะได้รับการปกป้องอย่างหนักจากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่การโจมตีก็ประสบความสำเร็จปฏิบัติการดังกล่าวได้รับการประสานงานโดยสำนักงานข่าวกรองหลักกองกำลังปฏิบัติการพิเศษหน่วยงานความมั่นคงหน่วยข่าวกรองต่างประเทศและกองกำลังติดอาวุธของยูเครน การโจมตีสถานที่จัดเก็บกระสุนและขีปนาวุธครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการขาดแคลนอาวุธสำหรับกองทัพรัสเซียที่ยึดครอง ส่วนสถานการณ์ที่ต่อมาก็คือการโจมตีสนามบิน Millerovo โดยระบบตรวจสอบจากดาวเทียมของนาซาได้ตรวจพบไฟไหม้ในสนามบินและบริเวณรอบข้างของสนามบินซึ่งน่าจะเกิดจากการโจมตีดังกล่าว การโจมตีดังกล่าวแม้ว่าจะไม่สามารถทำลายรันเวย์ได้อย่างสิ้นเชิงแต่อย่างน้อยก็ทำให้รัสเซียไม่กล้าส่งเครื่องบินไปประจำการที่นั่นครับ ด้านเขตรอสตอฟก็มีรายงานการเกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่จากเศษซากโดรนที่ตกกินเนื้อที่กว่า หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ด้านฝั่งรัสเซียรายงานครับว่ามีโดรน หกสิบเจ็ด ลำถูกสกัดกั้นเหนือภูมิภาคโวโกกราด สิบเจ็ด ลำเหนือเบลโกรดและโวโรเนส สิบแปด ลำเหนือรอสตอฟ สาม ลำเหนือทะเลอาซอฟ และ หนึ่ง ลำเหนือครัสโนดา ไบอัน และเคิร์ด ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตครับว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียไม่สามารถที่จะรับมือกับฝูงโดรนจำนวนมากได้ แม้ว่าบางส่วนของโดรนจะถูกยิงตกก็ตาม ซึ่งการโจมตีลักษณะนี้จะมีต่อไปเพื่อให้ชาวรัสเซียได้รู้รสชาติของสงครามเช่นกันครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ